เรามีการวางแผนกันไหมลุงนี่
ครับผม
โอเคไปเลยครับ
โอเคน้องชายชาติพยัคฆ์
ครับ
ครับอ่ะ
ชาติยักษ์ครับ
เป็นไงบ้างครับลูกเกม
ก็ไปตามเกมครับ
ไปตามเกม
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆแล้วน้องเขาวันนี้3 ยกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นยังไงบ้าง
ก็3 ยกก็น้องก็ฝีมือดีครับก็ผม คุยกับทางบ้านแล้วก็1 2 3ก็ไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องรีบทีนี้พอมาถึงยก4ก็เป็นยกของเราเลย
ยก3ยก3ค่อยมาเร่งในยก4ครับ
แล้ว เริ่มรู้แล้วว่าเราเป็นชนะอาวุธอะไรครับยก4
ใช่ครับมันเขาก็โดนหมัดไม่ค่อยได้ครับแล้วก็โดน ขามีลาเตะขาก็มีสะดุ้งครับแล้วก็เข้าวงในก็ ผมก็ตั้งแขนได้
บอกเลยใช้ยาคิดว่าจะง่ายขนาดนี้ไหมก่อนชก
ก็ไม่คิดครับ
วันนี้ก็มั่นใจเลยใช่ไหม ก็ทำได้แล้ววันนี้พี่เอกอัดฉีดด้วยนี่ อัดฉีดเท่าไหร่ครับพี่ อัดฉีด20,000นะ พอใจไหมครับการชกวันนี้
พอใจครับพอใจครับ
มีอะไรต้องปรับปรุงไหม
ก็มีครับก็มีเยอะครับผมก็ หลายลูกครับ
ก็มี ก็โอเค ชนะแล้วก็อวยพรวันเกิดครับไม่ใช่อวยพรปีใหม่อวยพรปีใหม่เพื่อนหน่อย
สวัสดีครับก็สวัสดีปีใหม่ พี่น้อง FC กันใหม่ครับ ก็ ขับขี่ปลอดภัยครับแล้วก็
สุขภาพแข็งแรง
ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
โอเคขอบคุณครับโอเคครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับผมอาชีพอะไรครับวันนี้
อาชีพ20,000ครับก่อนชกนะครับ
สบายสบาย
วันนี้ก็2 คนนะครับถือว่าการเก็บเล็กเอ็นมาวีน้อมกับเจ้า ชาติพยัคฆ์
คนแรกด้วยไหมครับพี่
คนแรกด้วยคนแรก30,000ครับคนแรกลุ้นเยอะหน่อยก็3 ยกเป็นรอง3 ยกเป็นรอง คนแรกอาชีพ30,000จากผม20,000ก็
ดูคนแพ้หน่อยครับ มวยวันนี้ขาดทุกคู่เลย มีคู่เวนอมน่าจะ มาขาดยก4นะ เฮ้ยนี่ไงคู่เดียวเลยพอแล้วพอแล้วกอเตาเป็นไงกอเตา
ต่ออย่างเดียวเลย
สวัสดีครับน้องชายครับ เป็นไงบ้างวันนี้
ก็
มันใหญ่ไหมหรือว่าไงมันยังไง
มันเสียเปรียบแรงปะทะนิดหน่อย
แล้วมันชกกลางวันด้วยไหม
ครับ มันกลางวันนะมันไม่เคยเราไม่เคยชกกลางวัน
เอาจริงมันฟื้นไหมเนี่ยเราฟื้นไหม
ถามว่ามันฟื้นมันก็ ฟื้นครับเมื่อเช้ามันผมไปวิ่งรถเยอะมันเหมือน มันลดมา124เมื่อเช้าอะผมอะ
เอาเหรอ
ใช่ครับมันขาดรถขาดเกินแล้วก็ เหมือนว่าเราลดลงไปมากเกินแล้วมันก็ไม่ค่อยหมดนะครับแต่ว่ามัน มันยังไง
คือมันเหมือนกับ
แพ้หลักเหลี่ยม
มันชกไปเรื่อยแล้วมันก็
ใช่
เหมือนกับว่ามันจังหวะมันขาดกันเกินอ่ะ
สามยกผมดูว่าสู้ ใช่ครับ
เออ
สามยกผมดูว่ามันก็สู้ได้ครับสามยก
อืม
ยกสี่มาปุ๊บ
อืม
จังหวะมันเป็นไงจังหวะ
อืม ก็ถ้าคราวหน้าได้มาชกวันอาจจะต้องวางแผนใหม่ แล้วก็เวทอาจจะต้องพิจารณาเวทใหม่ด้วยถูกไหมจริงๆนี่เราไม่ได้ต่อยกับชาติพยัคฆ์ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เราต่อยกับเมฆอ่ะใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรอยากจะฝากอะไรถึงคนที่เชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอโทษครับวันนี้ผมทำไม่สำเร็จก็ไว้หน้าว่ากันใหม่ครับ
ว่ากันใหม่นะครับไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปครับ นี่ดีกว่าสัมภาษณ์คนนี้ดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรครับการกีฬามีแพ้มีชนะได้ครับ
เลยครับ เออ
วันนี้เด็กเสียเปรียบเวทครับ
ใช่ไหมพี่จง
ครับ ตามจริงจะต่อยเมฆ122 24มั้ง
อืม
พอดีมันไม่มีคู่ชกเลยก็ต้องชกนะครับ
เออ
เพื่อจะให้ไม่เด็กตกล็อกตกอะไรเนาะปีใหม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเด็ก
ครับ ไม่เป็นไร
ครับเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่